งบประมาณสร้างบ้านเท่าไหร่คะถึงได้ของแถมดีเลยครับนะครับที่พี่สาวคนนี้ถามมานะครับว่างบประมาณเท่าไหร่ถึงจะได้ของแถมเนาะนะครับ อย่างที่บอกไปหลายๆคลิปนะครับสร้างบ้านกับผมนะครับเริ่มต้นเลยผมออกแบบให้ฟรีเดินกำจัดปลวกพร้อมอัดฉีดน้ำยาให้ด้วยนะครับเทคอนกรีตรอบบ้านนะครับเทคอนกรีตรอบบ้านให้ด้วย1เมตรนะครับกว้าง1เมตรรอบบ้านเลยนะครับแถมเครื่องทำน้ำอุ่นห้องน้ำละ1ตัวนะครับแถมแอร์มิตซูบิชิ 9,000 BTU 1ตัวด้วยกันนะครับแล้วผมก็ให้แทงน้ำด้วยนะครับ 1,000 ลิตรนะครับปั๊มน้ำ400 วัตต์อีก1ตัวด้วยกันนะครับพี่สาวคนนี้ถามมาว่างบประมาณเท่าไหร่ถึงจะได้ของแถมพวกนี้เนาะเริ่มต้นนะครับพื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านเนี่ย100 ตารางเมตรขึ้นไปนะครับถ้าเกิน100 ตารางเมตรเนี่ยผมก็จะมีของแถมให้ประมาณนี้เนาะนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าต่ำกว่า100 ตารางเมตรผมก็จะไม่มีของแถม ของแถมมีนะครับแต่ว่าได้ไม่ครบตามจำนวนที่ผมเอ่ยไปเนาะนะครับมีบางส่วนนะครับที่แถมให้นะครับถ้าเกิดว่า ต่ำกว่า100 ตารางเมตรเนาะนะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณพี่สาวเนาะที่ถามมาเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับที่พี่สาวถามมาขอบคุณอย่างมากเลยนะครับท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับบ้านสวยๆแบบนี้เลยนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากได้บ้านสวยๆมีมาตรฐานเนาะของแจกของแถมอีกมากมายเลยถ้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับเบอร์โทรอยู่หน้าโปรไฟล์ขอบคุณครับ